สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งดอกไม้สวยๆค่ะ ยามเช้าเด้อหลังจาก ตักบาตรเสร็จแล้วเนาะพามาเบิ่งดอกไม้สวยๆค่ะมื้อนี้ เป็นสวนสตรอเบอรี่อยู่ข้างบ้านค่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกดอกไม้ไว้ สวยๆค่ะ ถ่ายเห็นชัดๆเลยเนาะ ลายสตรอเบอรี่ค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งแนวทางของพ่อกรระยองเนาะ เพิ่นบอกว่ามี ตัวดีตัวเด็ดสิให้มื้อนี้จ้ะ มาเบิ่งดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้อง ลองโทรหาเพิ่นก่อนค่ะ พ่อแม่พี่น้องเห็นนำบ่เห็นนำจั่งใดกะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ ชอบบ่ชอบจั่งใดเนาะ ติดแล้วค่ะพี่น้อง รับบ่น้อ
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อกรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> พ่อกรหนาวไหมคะระยอง
ไม่หนาวนะพอดีพอดี
ค่ะโอ้โฮ
อากาศพอดี
แถวบ้านหนาวค่ะค่ะ
หนาวเพราะว่าตรงนู้นมันใกล้เขาตรงนู้นมันใกล้เขา
ค่ะใช่ค่ะพ่อกร ค่ะ
ใกล้เขาใหญ่ก็เลยจะหนาวหน่อย
ค่ะ
โอเคครับผม
พ่อกร โชค มีโชคมีอะไรไหมคะงวดที่แล้วนี่รู้สึกว่าโอ้โฮ
โอ้โห บน บนมาลงล่างแต่ว่าของพ่อกร ให้สัมภาษณ์4289 Channel ไม่ได้ใส่83ไปแต่ว่าใส่ค่ายอื่นไป83มีล่าง
ค่ะ <laughs> ได้อยู่ค่ะ
ทีนี้ว่าเห็น ทีนี้เห็นว่ามันมี82อยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้ใส่83 ล่าง
ค่ะ
ก็โอเคอยู่บนก็ ไม่ได้ใส่5ไปนิดนึงแต่งวดนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะพ่อกรเอาใหม่ค่ะงวดนี้เอาใหม่
งวดนี้ งวดนี้ก็ให้แค่ตัวแต่หลักของพ่อกรมันจะไม่ค่อยผิดหรอกทีนี้ว่ามันอาจจะขาดเกินอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้น
ค่ะพ่อกร
อย่างนี้ เลขคำนวณก็มีหลักการแนวทางของมันประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เริ่มเลยนะฮะบนล่างงวดนี้
บนล่างค่ะพ่อกร
ถ้า บนล่างงวดนี้ถ้าจะวิ่ง1กับ2ครับบนล่างเลย
บนล่าง1กับ2นะคะพ่อกรเด่น
แต่เดี๋ยวเอาเป็นบนก่อนนะจับคู่เป็นบนก่อน
ค่ะ ค่ะ
บนจับคู่6171
จับคู่บนนะคะ
ครับ
6 1 7 1นะคะ
617 แล้วก็6272
6272ค่ะ
6272แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม โอเค6272แล้วก็2627
2627
แล้วก็8182
8182
28
28
ชุด81 82 28นี่เป็นตัวกันนะ
เป็นตัวกันค่ะพ่อกร
เป็นตัวกันแต่ว่า6171 6272 2627นั้นเป็นตัวเด่นไป
ค่ะ
และทีนี้จะเป็นล่างกันล่าง
ล่างค่ะพ่อกร
ล่างก็ตัววิ่งก็1กับ2เช่นกันเหมือนกับบน
1กับ2ค่ะ
ครับจับคู่ครับจับคู่
ค่ะจับคู่ค่ะพ่อกรล่าง
14 15 19
14 15 19ค่ะ
24 25 29
24 25 29ค่ะ
34 35 39
34 35 39
34 35 39เป็นชุดกัน
ชุดกันนะคะ
ครับ ส่วน14 15 19 24 25 29เป็นชุดเด่น
ชุดเด่นค่ะพ่อกร
ครับล่างไม่ต้องกลับตัวนะฮะบนกลับตัวไว้ให้เสร็จแล้ว
อ๋อ
ทั้งล่างทั้งบนไม่ต้องกลับตัวเลยงวดนี้
<chuckles> ว่าแล้วรู้สึกจะหลายหางค่ะพ่อกร
คือไม่ต้องกลับตัวเลย
อ๋อโอเคเลยค่ะ
โอเคเลยเพราะว่าบนนี่81
ค่ะ
82 8 28อะไรเนี่ยเป็นตัวกันก็เท่าก็เหลือชุดเด็ด6หาง
ค่ะ ค่ะพ่อกร
6 หางนี่กลับเสร็จแล้ว ล่างก็จะเหลือ6หางเช่นกันไอ้34 35 39เนี่ยเป็นชุดกัน
ค่ะ
แต่ว่าให้ติดไว้น้อยๆเพราะว่าชุดกันเนี่ยอาจจะออกได้ด้วย นะ
อ๋อค่ะพ่อกร
ติดไว้ ไม่ใช่ว่าชุดกันอย่าไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยก็ขอให้ติดไว้นิดนึงก็สนับสนุนให้เล่นรัฐบาลกันนะซื้อรัฐบาลกัน
ค่ะ ค่ะพ่อกร
ไปเลือกไปหาไปซื้อกันรัฐบาลกันไว้ก่อนนะ ได้แน่ๆรัฐบาลเราไม่โกง
<chuckles> ไม่โกงค่ะ <chuckles>
ไม่โกงฮะ จ่ายหมดจ่ายหมดถ้าถูก
ค่ะพ่อกร
ไม่ต้องกลัวนะครับผมพ่อกรก็ขอฝากเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกัน
ค่ะ
ต้อนรับ2565
ค่ะพ่อกร
ขอให้ FC ทุกท่านและก็รวมทั้งแอด
ค่ะ
มีความสุขและโชคดีกันตลอดไปเลยทุกงวดเลยเฮงๆปังๆนะฮะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะพ่อกร
พ่อกรจะหยุดรับสมาชิกถึงวันที่30ธันวานี้
หยุดหยุดรับสมาชิกนะคะ
ครับ ใครถ้าจะเป็นสมาชิกกับพ่อกรก็ ยินดีรับอยู่ช่วงนี้เพราะว่าเลยจากนั้นจะไม่รับแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนสูตรศึกษาเรื่องเก็บความรู้เป็นพื้นฐานก็ก่อนยินดีสอนให้นะโทรทักมาคุยกัน
ค่ะ
นะได้ตลอดนะตามเบอร์เลยนะตามเบอร์
ตามเบอร์ของพ่อกรที่โชว์ให้หน้าจอนะคะ
ครับครับครับตามนี้เลย
โอเคค่ะ
นะ ครับผมครับผม
ค่ะเผื่อพ่อแม่พี่น้องสนใจนะคะ
แล้วก็ ได้ใครที่ชอบคิดชอบคำนวณอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพ่อกร
ศึกษาเรื่องสูตรหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดกันยินดีปรึกษาหารือได้
ได้ค่ะ
แต่สมาชิกจะหยุดรับแล้ว
ค่ะพ่อกร
จะหยุดรับ
<chuckles> มันเยอะมากใช่ไหมคะพ่อกร
เยอะๆแล้วเดี๋ยวเราดูแลไม่ไหวเพราะว่ามากเกินเพราะว่าก็ไม่ได้ทำรายกลุ่มเป็นรายส่วนตัวไป
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะพ่อกร จ้ะ
โอเคครับผม
ขอบพระคุณพ่อกรนะคะที่มาให้แนวทางค่ะ
ครับ ครับครับยินดีครับ
เป็นสะพานบุญ ค่ะ
ครับสวัสดีครับจากประกอบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องพ่อกรระยองค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายหางค่ะเพียงแต่ว่าเพิ่นกลับมาให้แล้วเนาะ อยากให้พี่น้อง ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ พ่อกรเพิ่นก็มาให้เป็นแนวทางเป็นสะพานบุญเนาะ พ่อแม่พี่น้องคนใดสนใจก็ จัดได้เลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง เย็นสบายค่ะ สำหรับตัวเลขไผ พ่อแม่พี่น้องคนไหนเห็นนำบ่เห็นนำจั่งใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันได้จ้ะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องมีตัวเด็ดตัวดี ก็ ไลน์มาบอกลูกหลาน4289ได้ค่ะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หน้าจอเนาะ 063-159-9159 เบอร์ที่อยู่หน้าจอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ